ก็มาติดตามเกมนัดสำคัญนะครับของ ฮาจิยะหมายเลข 4 ซาเฟอี ผู้ตัดสินที่ 3 จากญี่ปุ่นก็เป็นอันดับ 2 นะครับ ซึ่งก็มี 6 คะแนนแล้ว
เกมเริ่มจังหวะแรกยิงทักทายเลยครับติดผู้เล่นของคูเวตครับตูของคูเวตครับอานไฟลาคาวีครับอ้าวแล้วบอลยาวมาจังหวะนี้ยิงโอ้โห แม่ บอลออกไปแล้วนะครับเข้าข้างตะข่าย มาเจอกับสาย A ของไทยนี่ถ้าไทยจบที่1เนี่ยแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห ทีเด็ดจริงๆครับเจ้าเก่าครับนาทีจีปนครับ
ไซส์เข้าไปแล้ววันนี้แม่ทำงานอีกแล้ว นาทีจีปนครับอดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็เล่นบอลชายหาดโอ้โหยิงนี้เสพสามเหลี่ยมดิกเลยครับยิงจากฝั่งของตัวเองด้วย หรือว่างัดขึ้นมาแล้วก็หวดครับใสๆก็เป็นลูกเก่งของเขานะครับเพราะว่าเขาก็ยิงลักษณะนี้ในเกมที่แล้วนะครับหลังจบรอบ8ทีนะครับล้างใบเหลืองนาทียิงแล้วลูกนี้จับได้แล้วครับแล้วซ้ำ
ลูกนี้
เข้าไปไหมเข้าไหมครับ
ข้ามเส้นแล้วครับลูกนี้
ผู้ตัดสินนิ่งโอ
ผู้ตัดสินอ้าว้
นิ่ง
โอ้ คมกริดงงเลยครับลูกนี้ แม่ดูตามสายตาเดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับยิงลูกนี้หนักจริงๆครับปัดชุบออกมาแล้ว นี่ครับดาบสอง
แต่ดูเหมือนจะมีสกอร์นะครับแหมภาพช้าตัดกลับมาอีกทีไทยเราน่าจะนำไป 2-0 แล้วนะครับโอ้โห จากจังหวะ corner นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกที จังหวะทุ่มเข้ามาแล้วก็โอ้โหมาเลยครับจอมลังกานี่ตอนนี้นี่ต้องยกให้เขาเลยครับ เรียกว่าฟาดเป็นลงนะครับคมกิจหน้าน่าน การกีฬาแห่งชาติสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาทีมบอร์ด7อ้าวแล้วก็ 3-0 ครับโอ้โหรัตพงษ์นาดี
โอ้ตีลังกาลูกนี้มุมแคบมากครับยังเบียดเสาเข้าไปได้ครับยิงทุกนัดเหมือนกันครับรัตพงษ์นาดีครับโอ้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชุดนี้อย่างแท้จริงครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่าออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับปาบอลมาโดยสุริยาโขกเช็ด แล้วมุมไม่มีแล้วตรงนั้นนะครับแม่ตีลังกาเข้าไป เรียกว่านี่รูเดียวเลยนะครับนี่ชื่อเสาแรก นี่ครับ กติกาก็ห้ามแย่งบอลนะครับโดดฟาดเนี่ย แล้วก็โห ครั้งที่แล้วปี 2023 ทีมไทยเข้ารอบ 2 นะครับผ่านรอบแรกเป็นจ่าฝูงเหมือนกันอ้าวแล้วก็นี่ครับ ไล่มา1-3แล้วนะครับโอ้โหวิ่งไปเก็บบอลเลย
โอ้โหแม่เผลอนิดเดียวครับเสียสมาธินิดเดียวครับทีมไทย ก็ยัดมาตรงๆนั่นแหละครับบอลไม่โดนนะไม่โดนศีรษะของหมายเลข6แต่ดีใจเหมือนโดนครับ
ก็คือแกยิงเนี่ยบอลมันฮุก น่ากลัวอยู่หลายทีนะครับมันแค่ไม่ตรงกรอบแต่
โดน
ระดับทีที่2ครับ เจ๊ก็มี
มาครับ ซัดลูกนี้ไม่เหลือครับไล่มาแล้วคูเวต2-3ครับโมฮัมเหม็ด อาเจย่าครับ
ดีใจแกนี่เจ็บเหลือเกินครับ
สุริยา ซัดลูกนี้โอ้โหเข้าด้วยครับ ตีเสมอจนได้ครับคูเวต3-3โอ้โหในช่วง1นาทีกับอีก21วินาทีที่เหลืออยู่ครับ
เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ดีนะครับของไทย จะเข้ารอบไม่เข้ารอบนี่ มาลุ้นอีก1 นาทีครึ่งครับ วันนี้ซัดเต็มเหนียวยิงดีเลยนะครับโอ้โหเสียบสามเหลี่ยม
มาที่สุริยาลองยิงบ้างครับลูกนี้โอ้ ตรงตาข่ายเลยครับประตูแรกของสุริยาบริเดชในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ผู้รักษาประตูของไทยครับยิงขึ้นนำ4-3ครับ
แหมไปเต้นใกล้คนเสื้อเหลืองซะด้วยครับ แหม โอ้นี่มาประท้วงยังไงครับทาง นักเตะคูเวต เอาครับก็เหลืออีก17 วินาทีนะครับนับถอยหลัง
คนที่ยิงไกลได้ดีอยู่แล้วครับเท้าซ้ายครับสุริยาบริเดชนี่ครับ โอ้บอลฮุกลูกนี้หมดสิทธิ์ครับ
และก็
แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ทีมชาติไทยครับ ต่อเวลาครับเอาชนะคูเวตได้4-3ครับ ก็ทีมไทยก็เก็บไปได้อีก2คะแนนครับ รวมเป็น8คะแนนก็คว้าแชมป์ของกลุ่ม A ครับผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปเจอกับ ซาอุดิอาระเบียครับ ส่วนคูเวตก็ตกรอบไปครับ